เดี๋ยววันนี้เราจะอาบน้ำแมวกันอีกแล้วนะคะทุกคน มีผู้ช่วยคือ คุณชุตินันท์ และตัวละครเอก นี่ ไปเตรียมของก่อน ใครจะอาบ พี่ไมค์อาบมุกเช็ด
อืม
เอาแล้วกะละมังอ่ะ
ใช้ด้วยเหรอไม่ใช้ดิ
พี่ไมค์ใช้
ก็ไปเอาไม่รู้ใช้อันไหนอยู่ เดี๋ยวเอามาตัดเล็บก่อน
เดี๋ยวไปเอากะละมังก่อน
เออคนพ่อหมดแล้ว
เวอร์ แมวที่บ้านแบบกลัวน้ำมาก สภาพก็จะ คือไม้ก็เพิ่งหายป่วยแต่ว่า นี่ค่ะ ขั้นแรกก็ต้องตัดเล็บก่อน ใครอะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ จอร์ด ต้องหนีบ
นั่งอย่างเงี้ย ไว้งง
จอร์ด ปีใหม่แล้วเราก็ต้องสะอาดเข้าใจไหม เดี๋ยวต้องสะบัดผ้าด้วยนะ แล้วก็ เราก็จะไปเตรียมน้ำกันนะคะ เมื่อกี้จอดตัดเล็บอยู่ก็จะเหลืออีก2ตัว ก็คือ เฟรด เฮ้ย และจิมมี่ ตัวแรกเริ่มเดี๋ยวไปเอากล้องไปวางก่อน ยัง โอ้ยต้องมาโอบมันมากหรอก ดูฟังเสียงมันนะ จอร์ด อ้า เจ็บเจ็บ
ไหน
จอร์ดลง
เสิร์ฟเสิร์ฟ ยังไม่โดนน้ำเลย ค่อยๆจับมันตั้งก่อนพื้นแล้วโยนก่อน มึงบอกมึงอาบให้เอาไหมล่ะ ยกขึ้นมา
เออ
พี่ไม้เอาหางจุ่มน้ำก่อน เอาหางจุ่มน้ำก่อน
อ่า แย่มากนู่นใครเดินอยู่
ไปเดินอยู่เอาพี่ไม้ปล่อยเหรอ อย่าเพิ่งปล่อย
จอร์ดเราจะร้องทำไม อืม อาบน้ำไหมครับ
เดี๋ยวมันจับได้
จอร์ด อืม ก็น้องสกปรกแล้วว่า จอร์ด จอร์ด น้องสกปรก จอร์ด น้องสกปรกแล้ว จอร์จ
ไอ้จินนี่
อืม อืม จอร์จ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว อะไร จะเสร็จแล้ว โอ้ อาบน้ำโอ้ย
เออ เออ หนาว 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 หนาวโว้ย หนาว หนาว
โอเคโอเคโอเค
โอ้ตายโห
ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำเปล่าและล้างน้ำเปล่า มามามา
อย่าให้โดนโอ้โห เดี๋ยวให้กินปลาเดี๋ยวให้กินปลา
เอา
สำลักน้ำแล้ว พี่มาพายหน่อย
เสร็จไปหนึ่งตัว
ปล่อยก่อนดีเลย อย่าลุก
ตัวที่สอง ตัวที่สองคือน้องจินนี่ค่ะ จินนี่อาบน้ำ ทำไมอ่ะ ไม่ได้ อย่าหนี จินนี่ น้องเหม็นแล้วไง น้องก็ต้องอาบน้ำ น้องเหม็นกันหมดแล้วนะ เหมือนหนูทอดนะ
จีนี่ บึ้ม ว้าวว้าวว้าวพี่มาอย่า
จินนี่อย่าดื้อ อืม กัดเหรอ อืม อืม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  จะเสร็จแล้ว ไม่ได้ มาล้างน้ำเปล่ามา ไม่เอาจะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห มอมแมมแล้วไงอ่ะ น้องมอมแมมกันหมดแล้วน้องก็ต้องอาบน้ำ มุก คนสุดท้ายเป็นน้องเฟส น้องเฟสมาแล้วค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเอ๊ะ โอ้ยเจ็บ โอ้ เฟส ไม่ได้ ไม่อาบไม่ได้ ไม่ได้ สภาพน้องเหมือนหนูท่อแล้วนะตอนเนี้ย ไม่ได้เลย เนี่ยขี้ติดตูดอ่ะ ไม่ต้องร้อง ไม่ได้ เฟส เฟส ไม่เอา น้องสุด น้องไม่ได้อาบเป็นหลายเดือนแล้ว เฟส ไม่เอา เฟส เฟส เอ้ย โอเค โอเค ล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำเปล่าก่อน อ่า ไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ไป โอเค อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ มันก็คงไม่ได้สะอาดเท่าไหร่เพราะว่า ได้แผลมาด้วย ไปดูสภาพน้องๆดีกว่า คนนี้น้องจินนี่ สภาพเป็นหนูท่อเลย เดี๋ยวเราต้องไปเป่าขน
เป่าได้ทั้งนั้นอะ
โกรธอะไร มีใคร
จอร์ด
จอร์ด
ไอเฟสหนีไปแล้ว มันกลัวใดมันไม่ชอบใด
บอกให้ใส่กรงก่อนแล้วค่อยเป่าผ่านกรง ใช่ไหมจอร์ด โลนี้ใครทำ
คือไอสองตัวนี้มันกลัวใดไม่เอาไม่เป่าแล้วอ่ะกลัว จินนี่นั่งให้เป่าแป๊บนึงได้อยู่
เฟซไปไหน
อยู่ในกรงเดินเข้าไปเมื่อกี้
ไม่เห็นมีในกรง
ด้านในหรือเปล่า
เฟซออกมา
ฆาตกรรมเมียว ความรัก
สภาพน่าเกลียดมาก
นั่นคือจอร์จ
จอร์ดออกมา
ไม่ยอมให้เป่าเลย
โกรธอะไร
จอร์จกับเฟซกลัวใดที่สุด
นี่ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าได้แผลมาเยอะมาก อือหือ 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 สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย